นี่เป็นภาพที่ชาวบ้านขี้เหล็กตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังต่อเรือยาวที่ใช้สำหรับการทำประมงพื้นบ้านโดยวัสดุที่เป็นแผ่นเหล็กแทงน้ำเก่าโดยนำมาทำการดัดโค้งขึ้นรูปและก็เชื่อมติดกันจนกลายเป็นเรือที่สามารถลอยน้ำได้และนำไปใช้ประโยชน์ในการทำประมงพื้นบ้านได้จริง โดยชาวบ้านขี้เหล็กที่กำลังช่วยกันต่อเรือได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงที่เว้นว่างจากการทำไร่ทำนาชาวบ้านที่อาศัยในแถบนี้โดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำชีจะมีอาชีพเสริมก็คือการทำประมงพื้นบ้านที่สามารถใช้เรือคู่ใจออกไปทำการหาปลาเกือบตลอดทั้งปีอีกอย่างเมื่อถึงฤดูน้ำหลากมักจะเกิดปัญหาน้ำท่วมทำให้ไม่สามารถใช้รถสัญจรผ่านไปมาได้สะดวกสิ่งที่จำเป็นในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านก็คือใช้เรือหางยาวหรือว่าเรือท้องแบน สำหรับความรู้ในการต่อเรือด้วยแผ่นเหล็กหรือว่าเรือเหล็กก็อาศัยประสบการณ์และก็ลอกเลียนแบบเรือไม้สมัยโบราณพร้อมกับใช้ทักษะการเชื่อมเรือมามากแล้วจนเป็นที่ยอมรับของญาติญาติผู้จ้างให้ทำการต่อเรือให้อย่างต่อเนื่องซึ่งการต่อเรือหางยาวโดยใช้เหล็กมาทำต้องใช้เวลาต่อเรือหลายวันพอสมควรเนื่องจากต้องใช้ความละเอียดทั้งการตัดดัดแผ่นเหล็กการดัดเหล็กการเชื่อมเหล็กปะรอยต่อระหว่างกันป้องกันไม่ให้มีรอยรั่วซึ่งต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมากกว่าจะสำเร็จกลายเป็นเรือยาวที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยสามารถที่จะต้านทานกระแสน้ำและก็นำไปเป็นพาหนะในการทำประมงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ